คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ได้จัดตั้งสาขาประสาทวิทยามาเป็นระยะเวลายาวนาน ซึ่งในปัจจุบันได้มีการพัฒนามีอนุสาขาต่างๆ ทางประสาทวิทยามากมาย สาขาประสาทวิทยามีหน้าที่ในการเรียนการสอนนิสิตแพทย์ ฝึกอบรม แพทย์หลังปริญญา นอกจากนั้นก็มีหน้าที่ในการวิจัยและการบริการผู้ป่วยทางประสาทวิทยา มีผลงานทางวิชาการเป็นที่ประจักษ์ทั้งระดับชาติและนานาชาติมาเป็นระยะเวลานานและต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน
สาขาวิชาประสาทวิทยามีการทำงานใกล้ชิดนะคะ ร่วมกับศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับทางประสาทวิทยาอยู่หลาย ๆ ศูนย์นะคะ เป็นการพัฒนาองค์ความรู้ พัฒนางานวิจัย เพื่อจะให้การดูแลรักษาป้องกันโรคต่างๆ ทางด้านประสาทวิทยามีประสิทธิภาพสูงสุดในทุก ๆ มิติค่ะ
ผู้ป่วยทางระบบประสาทที่มีความซับซ้อนของโรคสูง มีความจำเป็นต้องได้รับการตรวจวินิจฉัย และการรักษาจากแพทย์ผู้มีความชำนาญ ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย สาขาวิชาประสาทวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เรามีความพร้อมในด้านต่างๆ เรามีศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ในโรคซับซ้อนทางระบบประสาทมากมาย พร้อมกันนี้เนี่ยเรายังมีการศึกษาวิจัย เพื่อหวังที่จะความรู้ใหม่ๆนั้นไปใช้รักษาผู้ป่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีความมุ่งมั่นที่จะผลิตบัณฑิตแพทย์ และแพทย์ประสาทวิทยา สร้างระบบเครือข่ายการดูแลผู้ป่วยสำหรับผู้ป่วยที่ไม่สามารถเข้าถึงการรักษาที่ทันสมัยเหล่านี้นะครับ โดยการที่เราให้ทางโรงพยาบาลจุฬาทางแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ เป็นแพทย์พี่เลี้ยงในการช่วยดูผู้ป่วยที่มีความซับซ้อนเหล่านั้นที่อยู่ห่างไกล
เราดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองแบบครบวงจร โดยทีมแพทย์ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์สาขาวิชาชีพผู้เชี่ยวชาญในการดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง เรามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างเช่น CT MRI หรือแม้แต่อัลตราซาวด์ในการประเมินผู้ป่วยเพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง ตลอดจนเรายังใช้หุ่นยนต์ในแง่ของการติดตาม ดูแลผู้ป่วยในหอผู้ป่วย ผู้ป่วยจะได้รับการฟื้นฟูติดตามทั้งในแง่สมรรถภาพร่างกายและจิตใจ และเรายังให้คำปรึกษาในการดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ในโรงพยาบาลเครือข่าย และโรงพยาบาลในประเทศเพื่อนบ้านด้วยครับ
ศูนย์โรคลมชักสภากาชาดไทยเรามีความตั้งใจนะครับที่จะให้การรักษาผู้ป่วยโรคลมชักที่มีความซับซ้อนนะครับเราทำงานเป็นทีมเพื่อที่จะให้ผู้ป่วยดีขึ้นนะครับในเรื่องของการรักษาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของยารุ่นใหม่นะครับหรือสำหรับผู้ป่วยที่ดื้อต่อยาเราสามารถที่จะหาจุดกำเนิดชักเพื่อการผ่าตัดได้นะครับไม่ว่าจะแพทย์ประสาทวิทยา แพทย์ทางรังสี โดยใช้เทคนิคทางภาพต่างๆที่มีความทันสมัย หรือมีการตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองโดยใช้เทคนิคพิเศษนะครับ ทางศูนย์เราเนี่ยยังมีเครือข่ายในการดูแลผู้ป่วยที่อยู่ห่างไกลนะครับ โดยเฉพาะผู้ป่วยเนี่ยที่มีอาการซึมมากอยู่ใน ICU นะครับ ทางทีมแพทย์ที่อยู่ห่างไกลเนี่ยสามารถที่จะปรึกษาเราโดยใช้เทคโนโลยีทาง telemedicine นะครับ ในการที่ช่วยให้เราแปลภาพทางคลื่นไฟฟ้าสมอง เพื่อช่วยในการวินิจฉัยและให้การรักษาที่เหมาะสมต่อไป
เราเป็นศูนย์ต้นแบบในการดูแลรักษา ค้นคว้าวิจัย และการเรียนการสอนทางด้านโรคพาร์กินสันและกลุ่มโรคที่เกี่ยวข้องแบบเป็นองค์รวม ที่ประกอบด้วยอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และมีนวัตกรรมในระดับประเทศและนานาชาติ อีกทั้งยังมีโครงการอบรมให้ความรู้ทางการพยาบาลผู้ป่วยพาร์กินสัน โดยพยาบาลผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางโรคพาร์กินสัน เป็นแห่งแรกในประเทศไทยอีกด้วย
เรามีบริการให้การวินิจฉัยและรักษาผู้ป่วยในกลุ่มโรคระบบประสาทส่วนปลาย ผู้ป่วยในโรคกลุ่มนี้มักจะมาด้วยอาการอ่อนแรงหรืออาการชา อาการไม่ซับซ้อนแต่การวินิจฉัยมักจะทำได้ยากนะครับ เราจึงมีบริการการตรวจ Clinical Neurophysiology Pathology Molecular Study ร่วมกัน เพื่อให้การวินิจฉัยได้อย่างแม่นยำและนำไปสู่การรักษาที่ถูกต้อง
โรคประสาทวิทยาภูมิคุ้มกันและการอักเสบนะคะจะเป็นหน่วยที่ทำหน้าที่ดูแลนะคะผู้ป่วยที่มาด้วยโรคสมองอักเสบ หรือว่าไขสันหลังอักเสบ เพื่อที่จะดูแลผู้ป่วยนะคะในโรคเหล่านี้โดยเฉพาะจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะรวมไปถึงเจ้าหน้าที่และบุคลากร ที่มีการตรวจทดสอบทาง neurocognition นะคะรวมถึงการทดสอบอื่นๆ เพื่อที่จะให้การดูแลผู้ป่วยได้อย่างเหมาะสม และนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมีความร่วมมือกับศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่ เพื่อที่จะได้นำการวินิจฉัยด้วยเทคนิคชั้นสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเรานะคะได้มีการผสมผสานทั้งเทคโนโลยี ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเพื่อที่จะดูแลผู้ป่วยในกลุ่มโรคนี้ให้ได้ออกมาได้ดีที่สุดค่ะ
หน่วย Neurocognitive และคลินิกความจำนะครับเป็นหน่วยที่ให้การดูแลรักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับ Cognitive Function นะครับแล้วก็ผู้ป่วยสมองเสื่อมจากสาเหตุต่างๆ เช่นโรคอัลไซเมอร์นะครับโดยมีทีมแพทย์และนักจิตวิทยาผู้เชี่ยวชาญนะครับประกอบกับการวินิจฉัยด้วยการทำแบบทดสอบนะครับแล้วก็การตรวจภาพสมองด้วยวิธีทันสมัยอย่างเช่น MRI และ PET scan นะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังให้คำปรึกษานะครับเพื่อการดูแลรักษาที่ดีที่สุดครับ
หน่วยโรคปวดศีรษะของเรา มีการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคปวดศีรษะที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโรคปวดศีรษะไมเกรน โรคปวดศีรษะคลัสเตอร์ รวมไปถึงกลุ่มโรคปวดใบหน้า เรามีการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการดูแลรักษาผู้ป่วย โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคปวดศีรษะ รวมไปถึงแพทย์สาขาอื่นๆเพื่อความครอบคลุมในการดูแลรักษาผู้ป่วย และเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในการดูแลรักษาผู้ป่วยแต่ละรายครับ
ศูนย์ของเราก็มีหน้าที่ที่จะบูรณาการความรู้ที่เกี่ยวข้องกับสมองของคนปกติ แล้วก็นำไปเปรียบเทียบกับในของผู้ป่วยนะครับ ผู้สูงอายุที่มีการเปลี่ยนแปลงของสมองตามปกติ มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับ จนกระทั่งถึงจุดที่เริ่มมีการทำงานสมองลดลงไปจนถึงเรื่องสมองเสื่อม ศูนย์เราก็พยายามที่จะสร้างเครื่องมือนะครับในการที่จะวิเคราะห์ ในการที่จะตรวจพบ แล้วก็ติดตามการเปลี่ยนแปลงของสมองเหล่านี้นะครับ ก็อาจจะใช้อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับทางคอมพิวเตอร์ เช่นแบบทดสอบการทำงานสมองทางคอมพิวเตอร์ ไปจนถึงการตรวจวัดคลื่นไฟฟ้าสมอง การใช้ MRI มาตรวจวัดการทำงานของตัวการไหลเวียนของเลือด เครื่องมือในศูนย์เนี่ยก็จะมีจำนวนมากเลยที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์ต่างๆ เราก็เลยจะเป็นศูนย์ที่ทำงานร่วมกับศูนย์ประสาทศาสตร์ในการที่จะบูรณาการองค์ความรู้รอบด้านเหล่านี้ครับ
คุณหมอก็ให้ดูแลเป็นอย่างดี จากที่หมดหวังน่ะ ก็มีความหวังขึ้นมาอีก แต่ก็อาการดีขึ้น และแขนขาที่เคยเกร็งก็ดีขึ้นค่ะ คุณหมอเฉพาะทางเก่งและให้การดูแลรักษาที่ลูกเป็นอย่างดีค่ะ ให้ความเป็นกันเองคือก็ประทับใจค่ะ ดูแลดีมากเลยตรงนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็พูดเพราะคุณหมอก็ใจดีค่ะ
ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยพยายามที่จะค้นคว้าทำทุกวิถีทางที่มีความเป็นห่วง ลูกเราแบบจริงๆ ไม่ได้ห่วงแต่ลูกอย่างเดียว ยังดูแลถึงคุณแม่ด้วย เพราะว่าผลกระทบที่ลูกไม่สบายแบบนี้เนี่ยมันก็ทำร้ายจิตใจพ่อแม่อยู่แล้วต้องขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะที่
สาขาประสาทวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีความพร้อมเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะให้บริการสำหรับผู้ป่วยที่มีความซับซ้อนของโรคสูงด้วยทีมงานคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและเครื่องมือที่ทันสมัยและเราพร้อมที่จะผลิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางประสาทวิทยาที่จะออกไปให้บริการสำหรับผู้ป่วยที่อยู่ห่างไกลทั้งนี้เราตั้งใจที่จะให้บริการที่มีประสิทธิภาพสูงสุดแก่ผู้ป่วยของเรา